สวัสดีครับผม พบกับผม เอ เค เอ Legend นะครับผม วันนี้มากับเพลงของ Twopee Southside นั่นเองนะครับผมที่ทำร่วมกับน้องมิลุรินะครับผม เพลงเบาได้เบาเออชื่อแม่งก็เจ๋งแล้วเบาได้เบา เบาได้เบา เบาได้เบาได้เบาได้เบาอะไรอย่างงี้แบบเฮ้ยมันสามช่าไปแล้วอ่าหลายคนอาจจะไม่เห็นผมใส่ดีเทนเนอร์มานานแล้วนะอ่าเพิ่งจะแบบนานๆใส่ทีนึงอาทิตย์ละครั้ง ไม่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวฟันเคลื่อนเออ ก็เป็นเพลงที่น่าสนใจเพราะว่าผมส่วนตัวก็ชอบสไตล์ ทู พี อยู่แล้ว น้องมิลลี่ก็ชอบคือแบบสองคนนี้มันมีเคมีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเอามาแรปรัว สองคนนี้จะมันมากเลยแรปรัวแรปมันอ่ะแบบตะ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 มันแบบเป็นการแรปที่ค่อนข้างฟังได้ชัดเจนอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าน่าสนใจผมก็เลยว่าทำเพลงด้วยกันมันต้องเจ๋งแน่นอนรอบนี้ หวังว่าจะไม่ใช่เพลงโฆษณานะอ่าขอให้เป็นเพลงแบบทำจริงจังจะดีมากนะครับผมโอเค อย่าเสียเวลากันเลย ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเบาได้เบาจะเบาหรือปังนะครับ จัดไป
อันนี้แรงแบบมันเนี่ย ถ้าเบาได้หน่อยก็ดีนะ
เนี่ยเราใจนั้นน่ะจีออกมาแบบเนี้ยนะมันต้องแต่งชุดวับวับแวมแวมปากแดงๆอ่ะไม่เบาไม่เบาไม่เอาไม่เอาเนอะมาเต้นค่ะมาเต้นมีแฮร์หรอนะใครว่าไงอ่ะฮะเข้าใจปะ
ฮะ แต่ แต่ว่า อะไรเนี่ยเอาเอาน้องเบาได้เบา เอาน้องเบาได้เบา เวลาน้องบดไว้เลย you booty bounce bounce แต่งองค์และก็ทรงแบบว้าวว้าวเห็นแล้วแทบจะเป็นลมพูดตรงๆเลยโคตรเอา
คงเบาไม่ไหวอ่ะก็หนูมี
ไม่ไหวอ่ะ
sex appeal ให้เบาจังไหนอ่ะก็คอมมันเจ๋วก็จัดว่าเริ่มแต่งตัวเป็นสาวอ่ะงงไม่งงจะงงพอมองต้องลงน้องอะละลาวอ่ะบอกให้เบาได้เบาได้เบาหนูขอไม่เอาไม่เบา
บ่ได้ สวยสวย เอาเลย
นะ
Bad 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 girl that's what I like เดี๋ยวพี่ก็ลืมแต่อยากจะรู้หนูชื่ออะไร สายตาที่เธอนั้นมองรู้เลยว่าร้าย แต่พี่ไม่เห็นเพราะมัวแต่เล่นอยู่แต่บันท้าย สายและสายและสาย to where that ass มันก็เอาลงตายแล้วตายแล้วตายหัวใจจะวายตอนเธอน่ะก้มลงบอกว่า no bra เอามาเธอไม่มียกส่งที่พูดน่ะผิดตรงไหนไม่เชื่อน้องเอาปากกามาวงวงพูดตรงๆก็น้องมา strut strut ดัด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 คนอย่างพี่รักแล้วไม่ชอบรักเราฉันรักพี่คงไม่รักแต่ถ้าน้องรักพี่คงไม่หลับ เอาน้องเบาได้เบา เอาน้องเบาได้เบา เวลาน้องบดไปเลย you booty bounce bounce แต่งองค์และก็ทรงแบบว้าวว้าวเห็นแล้วแทบจะเป็นลมพูดตรงๆเลยโคตรเอา
คงเบาไม่ไหวอ่ะก็หนูมี
ไม่ไหวอ่ะ
sex appeal ให้เบาจังไหนอ่ะก็คอมมันเจ๋วก็จัดว่าเริ่มแต่งตัวเป็นสาวอ่ะงงไม่งงจะงงพอมองต้องลงน้องอะละลาวอ่ะบอกให้เบาได้เบาได้เบาหนูขอไม่เอาไม่เบานะคุณพี่จะเบาก็ได้แต่ไม่ใช่ที่นี่มองตาสาวๆก็คงจะรู้
บ่ได้ สวยสวย เอาเลย
and you you know what I mean Dancing for free dancing for me playing on the side มันสุดไลฟ์มันดีมาแบบซามาแบบซีที่แบบที่สุดก็แล้วแม่แบบซีฟ้าหน้านี้แต่งกันตั้งแต่วันอาทิตย์ฟ้าดินขอทางคนจะเต้นถลบไปเด้ได้ยินฮะไม่ได้ยินแพงกว่าดังไปนี้ถึงสวรรค์ตีลังกาตลบแล้ว จบด้วยกับหลังหัน พังแล้วก็พังแล้วพังหรอช่างมันแต่งตัวมาตั้งนานกูต้องบังกูต้องบังถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเอาให้ดังเอาให้มันไม่ต้องรันวงการและวงการเต้นกูต้องรัน น้องแค่แรงไม่หยุดดู attitude มันสุดจะให้หนูเบาเหรอ ไม่เอาว่าบูด
เอาเอาน้องเบาได้เบา เอาน้องเบาได้เบาเวลาน้องบดไปเลย you booty bounce bounce แต่งองค์และก็ทรงแบบว้าวว้าวเห็นแล้วแทบจะเป็นลมพูดตรงๆเลยโคตรเอา
คงเบาไม่ไหวอ่ะก็หนูมี
ไม่ไหวอ่ะ
sex appeal ให้เบาตั้งไหนอ่ะก็คอมมันเจ๋วก็จัดว่าเริ่มแต่งตัวเป็นสาวอ่ะงงไม่งงจะงงพอมองต้องลงน้องอะละลาวอ่ะบอกให้เบาได้เบาได้เบาหนูขอไม่เอาไม่เบาไม่งงจะงงนะมองต้องลงถ้ามองไม่ลงจะงงมากงงไม่งงจะงงนะมองต้องลงถ้ามองไม่ลงจะงงมากงงไม่งงจะงงนะมองต้องลงถ้ามองไม่ลงจะงงมากงงไม่งงจะงงนะมองต้องลงถ้ามองไม่ลงจะงงมาก
บ่ได้ สวยสวย เอาเลยเฮ้ย เบานะ
ไอ้สัสงงอะ
งงกันดิสัตว์กูก็งง <laughs> อ่าเป็นไงงงกันดิสัตว์ อ่างงเชื่อหลายๆคนก็ต้องงงแบบ แหมจับทางยากกันอีกแล้วโอเคนะครับอยากรู้ว่าผมคิดเห็นยังไงกับเพลงเบาได้เบาก็ไปติดตามที่ชำแหละเพลงนะครับเดี๋ยวจะมีให้ คลิกตรงที่ท้ายคลิปนะครับไปกันเลย